เรียกว่าก็ทำเอาชาวด้อมนอนหลับฝันดี ฟินไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันอีกแล้วค่ะ กับโมเมนต์ความน่ารักของคู่ขวัญสุดฟิน อย่างกองทัพพีคและน้องมิ้นท์รัญชน์รวี โดยเมื่อวานนี้ 15 ธันวาคม ทั้งคู่ก็ควงคู่กันมา สวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่ช่อง 3 กับทีมนักแสดงช่อง 3 เกินต้านของคู่นี้แค่เขายืนข้างกัน
เคมี
ก็ฟินไม่ไหวโดยล่าสุดทั้งคู่ยังปล่อยภาพแฟชั่นเซ็ตเท่ๆที่ทั้งคู่ไปถ่ายแบบด้วยกันมา
แล้ว
ซึ่งคู่นี้ก็ทำเอาคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์มีแต่คำว่าเหมาะสมคู่ควรกันค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ